สวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ของสองห้อง แหล่งสถานที่พักผ่อน และออกกำลังกาย ของชุมชน อำเภอหนองสองห้อง ขณะนี้ตัวนกก็ยังวนเวียนอยู่ที่ ฝ้าเพดานแรกในชีวิต ขณะที่สร้างใช้เวลาอยู่ประมาณเกิน 7-8 เดือนแล้ว เข้าเป็นดอกเหมือนกับให้สั่งส่งสัญญาให้เรารู้ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเขามีสิ่งที่เขาเป็นห่วงอยู่ข้างใน ดังนั้นผมเลยให้ ช่างพิสารซึ่งเป็นคนใจบุญ
ครับผม โอ้โหสุดยอดครับ
ช่วยเหลือ
มันลงมาจากรังแล้ว
จะไปเจอรังไปเจอรังแต่ไม่เจอนก
ครับผม
แต่ผลสุดท้ายมันตกลงมาอยู่ข้างล่าง
เพราะว่า มันโตเติบแล้วมันใหญ่เติบแล้ว
มันใหญ่เติบครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ครับตัวมันครับมันใหญ่เติบแล้วนะครับ
เนี่ยเอาแหนมเอามาใกล้ๆหน่อย
นี่ครับตัวมันครับ
มีอยู่สองตัว
นี่ตัวสามเสีย นี่ดิ
นะ ส่วนแม่เขา
สองตัว
แล้วเขาจับไว้บ่มีเคลื่อนนี่ล่ะ
สามตัวเดี๋ยวผมใส่ตรงนี้
ตอนนี้รอแม่เข้ามา
ก็แม่เขามา
แต่ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนให้เขากลับไปสู่อ้อมอกอ้อมกอดของเขา
มันดัน นี่ในห้างคอนทัวร์
แม่มันเข้าบ่ได้เด้
มารับลูกของเขา ครอบครัวของผมและของช่างด้วย สาธุสาธุสาธุต้นไม้เผื่อให้สัญชาตญาณของความเป็นแม่ความเป็นห่วง นกน้อยยังมาอาศัยที่นี่อยู่ ถือว่าผมได้ทำหน้าที่ ได้ถูกต้องแล้ว ตอนนี้แม่เขาก็ วนเวียนกับลูกเขาอยู่ ตรงนี้อยู่ห่างจาก